เซิร์ฟเยอะมาก
ไม่รู้ทำไมนะเข้ามาแล้วเซิร์ฟมันก็หายตลอดเลย
อะเร็ว
เอ๊ะอยู่นี่หรือเปล่านะ น่าจะใช่ เข้ามาแล้วเหรอ
ดีมาก
นี่เราจะมาดู skin นะฮะ นะคะ
สวัสดี
อย่าพึ่ง นะ skin เป็นอย่างนี้นะ
เป็นอย่างนี้ไง
ลองไหนหน้าดูสิเออ
นะ สวัสดี
รูปอะไรอะ
ไม่รู้
ทำไมมันเป็นแดงอย่างนั้นนะหยกมาดูดิ
ไม่ทันดู พวก
ไปตัดไม้มาเดี๋ยวนี้ฉันจะสร้างบ้านให้
โอเคเดี๋ยวเขาไปล่าแกะด้วยนะ
เชิญ <sighs> อย่างงนะว่าคนที่คุยอยู่นี่ใคร ลงคลิปไป
ช่างหัว
อย่าบ้าเหรอเธอไม่เล่นได้
ไม่
ไว้หยก เดี๋ยวยังเล่นได้
เหรอ
อย่า
เล่นได้
ยกเว้นคนที่เน็ตไม่ดีนะ
โคตรเน็ตอะ Wi-Fi ชัด
หยกตอนนี้หยกใช้เน็ตกูอยู่นะไม่ใช่ Wi-Fi
ๆ Wi-Fi
ไปช่าง แล้วได้ยังจะได้มาทำ pickaxe
โอเคได้แล้วเอาไป เดี๋ยวเขาครับโต๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยวเขาครับโต๊ะครับให้ เอาไปเพื่อนเอาเพื่อนหาย What the เพื่อน มันแอปไป เอือ
ใช้เพื่อนแก
แกไงมานี่ อย่าวิ่งหนีดิ เขาจะไม่ได้ตัดไม้ไหมเนี่ย เอาไป แหม ไปด้วย
ฉันได้ยินเสียง ไม่เห็นได้เลย
ยังไม่เข้าเลยเพื่อนอยู่ข้างล่าง
ฉันได้ยิน
ว่าทำไมมันมีอยู่ต้นเดียวเองอะ
ตรงนู้นน่ะมีแต่
โอเคเดี๋ยวเก็บ sapling แล้วโหทำไมมันเยอะจังวะ โห sapling โคตรเยอะ แอปเปิลแม่งไม่มีสักลูก
เราจะปล่อยให้เขาคุยกันไปนะ อยากเดี๋ยวเล่นไปสักพักแล้วค่อยปิดคลิปเนาะเพราะว่าถ้าเล่นไปกว่าเราจะปิดแล้วก็
นานมาก
เดี๋ยว YouTube ไม่รับรอง
กดไปเลยเพื่อน
เอาสัก10 นาทีนะ
โอ้โห
10หรือไม่ก็8อะตัวนี้3 นาทีแล้ว
อะไรดีทีก็สิ
8
สิบ
8 8
ก็10ไง
เขาบอกว่า8ไง
ถ้าเขาบอก10อะ
เขาบอกว่า8อะ
มาเหอะต้นไม้อยู่ไหนอะ
นู่นฝั่งนู่น
ฝั่งไหนวะ
แป๊บนึงก่อน
ไม่เจอแกะ ไม่เจอเหมืองแต่เปิดไม่ได้ไม่มีแล็ก ก็ปรับให้มันเตอร์เกิดหรือเปล่าวะ
ปรับ ทางนี้เยอะไป
ไหนอะ
อย่างก็ได้ แต่
จะไปฆ่าแกะ ไปด้วยดีกว่า ไม่เอาไม่ต้อง แกะลอยได้ What? เอ้ยเมล็ดชีเมล็ด ไอชีโอ้โห มีอยู่เม็ดเดียวในโลก
เขาไม่อยู่ในตัว3 เม็ด
เขาอยู่3 เม็ด
นานานา
4เม็ด 5 เม็ด
นานานา
ไปดีกว่า อยู่ทำไม ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ถ้าใครที่ถามว่าทำไมถึงไม่เล่นในคอมถามตอบได้เลยนะ ตรงๆเลยนะ เจ๋ง
ให้ตายเถอะขึ้นไม่ได้อาชีช่วยเขาด้วย
ให้ตายเถอะฉันไม่ไป
เร็ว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 อะไร เกิดอาการบั๊ก
สวัสดีแกะน้อยเจ้าแกะตัวน้อย
เกิดอาการขึ้นไม่ได้
เป็นที่ได้ดีได้ได้ดีได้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 ดำดำดำบัมบัมบะดำไปหาโคดีกว่า เอาถ้ำที่มันมีโคแล้วไม่ได้
โอ้ยเจ้าวิวเขาขึ้นไม่ได้จริงๆนะเว้ยช่วยเขาด้วย
ยกอยู่ไหนยังไม่เลย
ตามชื่อมาเหอะ
ก็ไม่เห็นน่ะ
ปวด
เออโคอยู่นี่ไง
เร็วเขาขึ้นไม่ได้เขาเกิดอาการ บั๊ก เกิดอาการบั๊ก
ให้ตายสิ
อ่ามืดตึบ ทำไมเขาเจออยู่ต้นเดียวเองไหนว่าเยอะแยะก็ปลูก
อีกฝั่งหนึ่งอะ
อ้าวมันไปไหนแล้ว
เนี่ยฝั่งเนี้ยเต็มเลย
ไม่ทำไมต้นไม้ของวะ
ก็เห็นมาโตต้นเดียวเอง
เออทำไมมันโตเร็วจัง เขาเพิ่งปลูก อ้าวฟิวไม่ทำบ้านต่อ
เอ้า ฮะก็เขามาหาโคไง แล้วเขาก็เจอพัมกิน
ไปเลย ไหนว่าบ้านไหนวะเขาไม่เห็นต้นไม้
บ้านที่เขาอยู่เนี่ย ไม้ดำก็มีเนี่ยบ้านเนี้ยไม้ขาวก็มี
แป๊บ ต้องฆ่า แก สักครู่เอาเข้า วันนั้นแมปไม่โหลดอีกแล้ว เกิดอาการบั๊กครั้งยิ่งใหญ่
อุ้ย จบน่าจะเป็นโทรศัพท์รุ่นนั้นได้แล้วนะ
ไม่ เขาอยู่ไหนวะ
อยู่นี่
เขายังไม่เห็นเลย ไม่แล้วเขาไม่
เห็นชื่อมันอยู่อะ
นี่บ้านเราอยู่ ก็คือแล้วบ้านเราอยู่ไหน
บ้านอยู่นั่นน่ะ อยู่อีกฝั่งหนึ่งตรงภูเขาอะ
ไหนว่าไม้ดำ
ฝั่งนู้นนู่น เขากลับมาหาโคไปเผา
เขาไม่เห็น
อ้า ตก สวยละ
ไหนไม้ดำ
สวยสวยสวย
เหรอ
ใช่แล้วเขาก็ตกหลุมอะไรไม่รู้อ้า
ไหน
อยู่นี่ไงดำดำปีปีเลย
โอ้โห ทำไม monster ไม่เกิดวะอยากรู้
ฮะไม่รู้แต่เขาได้ยินเสียงอะ
เขาไม่ได้ยินวะเขาอุตส่าห์เปิดเสียงไม่ดัง
ยกไป
ไม่เป็นไรเขามีไม้ ต้องเสี่ยงไม้เอา
ยกลงไปก่อนมีหินเต็มตัวหมดเลยเนี่ย นี่แน่ ขึ้นมา ขึ้นมาได้ยัง
โอเคก็ได้
เอาเยอะ
โอ้กาฟิลทำไมกาฟิลไม่วางตรงนี้ตรงนี้กาฟิลอยู่
เหยียบนี้ เหยียบนี้เหยียบนี้
โอเคครับ
เราจะไม่หามันทำไมเขาต้องต่อแล้วฝั่งนู้นก็มีไม่ใช่เหรอ
โอเคขึ้นไม่ได้ ฮะ
ฝั่งทางออกทำไมเขาไม่ต่อ
นั่นดิ
นี่หยกไม้
ไหน ทางไหนวะ
ไปกวนอยู่ข้างไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
อุ้ย ฝั่งนู้นไงหันหน้าไปนู่นดิ
ไหนอะ พาไปหน่อย ไปไม่ได้ยังเคย ไม่ก็ เออเออนั่นแหละ
9 นาทีแล้วนะโยก
อะไรมันเร็วจังวะ ไหนอะ อ๋อเห็นแล้ว <laughs> ไหนว่าไม้ดำกาฟิล
เขากลับ ไปแล้วที่ไปมันผสมอยู่อีกฝั่งนึง โอ้ยอยู่ที่ ป่า ผมนี้กิน
อุ้ยเป็นครั้งแรกที รอมานั่งนาน
ปลูกเอาไว้
ทุบเป็นไม้ได้เมล็ดเอง
ให้ต้นแบบนั้น ปลูกหรือนี่
เอาไม้ดำเพราะอยากรู้ว่า
อยู่ตรง
เนี่ย
กับเนี่ย
ปุ๊บปั๊บปั๊บ
กับ
ตี ได้ ตีได้ไม่แน่ใจไม่มืออาชีพ
หยอก
นี่ อะไร
อ้าวแค่เรียก
อยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
โอ้ยใกล้ตกแล้ว
ยังไม่มีประตูเลย
ป้าปีอยู่ไหนอะ
นี่ เขาไปรับแล้วนะ ผมนี้ ผูกเอาไว้
เห็นชื่อเขาไหม
เขาเห็นว่าเขาเป็นคนพายไปเขาจะรู้ที่ว่าอยู่ไหนเขาเห็นหยกอยู่นิ่งๆอ้า
เห็นชื่อกาฟิลแล้ว
มาแล้ว
ทำไป
ต้องผิวนี่ไหนนี่
ด้วยอาหารเต็มหลอด
ด่วนแล้วด่วนด่วนด่วน ตามมา
เดี๋ยวฆ่าแกะ
มันจะตกดินแล้วประตูบ้านก็ยังไม่มีเลย
อ๋อ เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน แล้ว นักกบเข้าใหม่เลย
เร็วเร็วหยกพระจันทร์เริ่มขึ้นแล้วเร็วด่วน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 
ว้ายขวานหาย
ก็ใกล้จะเกิด ด่วนด่วนด่วนเข้ามาเลย มืด ก็ได้ ทำไมเขาค้างวะ ให้ช่วย
ชื่อขวานหายอะกาฟิล มีไอ้นี่ไหม
มีอะไรเยอะ
เดี๋ยวใคร
เขากำลังขุดห้อง
เขาต้องการหินเอาหินมาเดี๋ยวนี้โยนมา
นั่นไง นู่น
ไม่โยนละเดี๋ยวฟิลไม่โยนละ เพลงงั้นเขาเผาอาหาร
ไม่รู้ไม่ชี้แล้ว
โอ้โหซอมบี้ ภาษาไทย ซอมบี้
อายก
เดี๋ยว ซอมบี้มา
เพราะอะไรรู้เปล่า มัน13 นาทีแล้ว
เออแล้วแต่
วันนี้ลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ